วันนี้เราก็จะมาปลอมตัวเป็นผู้หญิงกันนะครับ อ่าปลอมตัวเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมนะ มาเอาทีมนี่แหละ ดูซิเขาจะไล่ออกทีมหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ อ๋อ ทำไมเสียงน่ารักจัง อ๋อ อายุเท่าไรหรอ อ๋อ เล่นเลยไหมคะ ได้เลยค่ะ
อืมเหมือนน่าจะได้แผนสำเร็จแล้วแหละครับทุกคน <laughs> ผมฮากับไอ้คือก็ตึกคือ ฮามากเลย ทุกคนก็วันนี้เราก็ได้เวลามาปั่นป่วนกวนตีนเด็กนะ พร้อมกับปลอมตัวเป็นผู้หญิง ถ้าเขาเชื่อผมเป็นผู้หญิงแล้วผมถามเขาว่าจีบไหมอ่ะ ถ้าเขาบอกว่าอยากได้ผู้หญิงเสียงแบบเนี้ย จัดให้ เดี๋ยวเราค่อยบอกว่าผมเป็นผู้ชายกันเลยกัน มาทุกคน อู้ด่านทะเลทรายมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกน้อง คอยดูนะว่าน้องจะทำไง ถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงบอกนะ ต่อไปผมจะได้เพิ่มเสียง มาทุกคน นายหัวต่ำ วี สาม ใครวะ อ้าว ค้างเฉยเลยทุกคน เดี๋ยวบอกน้องนะ
เอาหนูกันไหมคะ
ยัง เออ มันน่าจะไม่ได้ยิน มีใครยินเสียงมั้ง เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย งง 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 งงเป็นไก่ตาแตกเลยดิ โอ้เตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยว จัดอูซีมาหนึ่งบอก ดูสิถ้าผมจะ
มีแฟนยังคะ รับพี่เป็นแฟนไหมคะ แรกเลยนะ
ไปตรงนั้น ขอบคุณนะ
หัว เอ้า อือหือ ตึงจัดเลย ผมหัวได้ โอ้ ตายละ ผมขอ เอ็ม วี พี สักตาเถอะมา
ขอของหน่อย
ดูซิมันจะซื้อให้ไหม
มีแฟนยังคะ ค่ะ
อืม เอาแล้วเอาแล้ว เออ สามศูนย์โอ้ไม่นะ ผมจะลองบอกน้องมันนะว่า ผมอยากมีแฟนให้ให้น้องเป็นแฟนนะ ได้เวลากวน กวนทีน เด็กกันนะ <laughs>
พบศัตรูแล้ว ของอยู่นี่ของหน่อย ขอของหน่อย
อืมอืม อืม อืม
พี่คะหนูอยากมีแฟน เป็นแฟนได้ไหม หน่อยค่ะชุบหน่อย
เอา โดนจัดไปสี่ศูนย์เลยเหรอ เดี๋ยวเราบอก รอบอกสิเด็ก เด็ก เด็กอยากรู้ อะเฮ้ยอะเฮ้ยเด็กอยากรู้ อะเฮ้ย
หรือไม่ คะ ชื่อผู้ค่ะชื่อผู้ ขอท่าที่ตึงที่สุดหน่อยได้ไหม ขอท่าที่ตึงที่สุดหน่อยได้ไหม คะ ยังค่ะยังค่ะ ไม่บอกค่ะแต่พี่อายุมากกว่าสิบแน่นอนค่ะ ไม่นะ พี่โตแล้วนะ เหรอคะ พี่อยากลองหนึ่งหนึ่งกับน้องได้ไหมคะ ทำไมคะ ขอหนึ่งหนึ่งได้ไหมขอสักคนหนึ่งได้ไหม อยากลอง ส่งหัวทีมมาให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวพี่สร้างห้องเอง น้องพี่ขอสร้างห้องได้ไหม ส่งหัวทีมมาเลยนะ น้องส่งหัวทีมมาก่อนได้ไหมส่งหัวทีมเป็นไหม น้องคะพี่ขอเป็นหัวหน้าทีมได้ไหมเดี๋ยวพี่สร้างห้องเองได้ไหมคะ พี่อยาก พี่อยากหนึ่งหนึ่งกับคนเสียงค่ะ พี่อยากหนึ่งหนึ่งกับคนหล่อ
แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะ อืม ขอดูนะ ผมจะซัดเจ็ดศูนย์เลยหรือเปล่า ดูซิว่าน้องมันลากหัวเป็นหรือเปล่า ถ้าไม่เป็นก็ จัดไป อืม คลิปนี้นานหน่อยนะ ทนดูให้จบนะ <coughs> ตอนจบมีเซอร์ไพรส์บอก เป็นผู้ชาย เอาชิปหายลืมปิดไมค์ เพื่อนผมมันเก่งระยะไกลมากนะ จนมันสามารถใช้ เอส วี ดี ลากหัวผม จากระยะ ยี่สิบ เมตรได้ ไม่สิ ตั้งแต่ตรงนู้นมันลากได้แหละ เอามาทุกคน มันจะบอกมันนะว่าอ่ะมันเอาแมงมุมมา แป๊บนึง
น้องอย่าเอาแมงมุมมาสิคะ เล่นยิงหัวอย่าเอาแมงมุมมานะคะ ห้ามเอาแมงมุมไปนะ น้องคะอย่าเอาแมงมุมไปสิน้องเปลี่ยนสเกลเลยได้ไหม
น้องจริงๆคือพี่เป็นผู้ชายนะน้อง น้องรู้ไหมนะว่าพี่เป็นผู้ชาย พี่แอคเสียงไม่ตึงไหมน้อง คิดว่าไงน้อง พี่ไม่เห็นได้ยินเสียงน้องเลยอะ น้องพี่ขอไปก่อนนะน้องพี่มาเล่นด้วยนะทีหลัง เอาละครับทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับสุดหล่อทั้งหลาย